สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมอยากจะรู้ว่าภายใน 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้างก็เราไปติดตามกันเลยครับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนตอนนี้ตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ที่ตัวเองนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีเรื่องของการ active action ด้วยตัวเองเช่นอยากจะตัดสินใจทำอะไรอยากจะไปพบใครอยากจะ แก้ปัญหาของตัวเองอย่างไรเนี่ยมันมาจากเรื่องของตนเองเป็นหลักเริ่มที่จะมีเขาเรียกศักยภาพแล้วก็ความพร้อมก่อนหน้านี้อาจจะจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยหรืออาจจะเป็นคนคิดมากกังวลนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่จัดสรรในเรื่องของขั้นตอนที่ถูกต้องแต่ณวันนี้ดาวประจำตัวของคุณเริ่มให้คุณแล้วนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องเริ่มต้นที่จะต้องทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่การที่จะทำในบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องที่ดีไหมก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยและก็เหนื่อยหน่อยมันไม่ได้หมายความว่าคุณทำปุ๊บแล้วมันจะได้ปั๊บมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่าในเรื่องของเนื้องานคุณหรือดาวการงานของคุณเนี่ยมันเป็น ดวงดาวที่ตกในเรือนชะตาที่เสียฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเอ่ยเรื่องธุรกิจเรื่องอาชีพใดๆก็แล้วแต่ มันตกเรือนมรณะนั่นหมายความว่ามันมีเรื่องมันมีปัญหามันมีความยุ่งยากมันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเข้าใจในเรื่องของดวงชะตา อะไรที่คุณสามารถอดทนได้ในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของงานคุณอดทนให้ได้ก่อนเพราะไอ้ตำแหน่งสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือสิ่งที่จะต้องเดินหน้าต่อไปเนี่ย มันยังไม่อยู่ในเรือนชะตาที่ดีมันยังตกเรือนชะตาที่เสียของคุณจนถึงวันที่15กรกฎาคมฉะนั้นต้องหลัง รอให้พ้นวันที่15กรกฎาคมไปก่อนเนี่ยคุณทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวของคุณแต่วันนี้คุณอยู่เฉยๆรอให้ดาวมันย้ายหลังวันที่15กรกฎาคมมันรอไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีปัญหาจ่อคอหอยอยู่และที่สำคัญในช่วงนี้ คุณก็ต้องมีปัญหากับเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบางคนไม่ว่าจะเป็นพี่ไม่ว่าจะเป็นญาติบางคนมันมีปัญหาแบบนี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบ่งแยกในเรื่องของปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็อาจจะต้องเหนื่อยปัญหาของคนอาจจะต้องเอาหูทวนลมหรืออาจจะต้องหลับตาข้างหนึ่งอย่าไปซีเรียสกับเรื่องของคนรอบข้างเขาจะพูดอะไรเขาจะว่าอะไรเขาจะกันแนะกันแหนเขาจะนินทาอะไรเรื่องของเขาเพราะว่าเราไปใส่ใจมันก็ไม่ได้ประโยชน์สำหรับตัวเราเพราะว่าดาวมันเสียฉะนั้นเวลานี้ดาวมันเสียทำอะไรก็แล้วแต่คุณเดินหน้าอย่างเดียวไม่ต้องไปฟัง คนนินทาไม่ต้องไปฟังคนรอบข้างไม่ว่าคนรอบข้างจะดุด่าว่ากล่าวยังไงเราเดินหน้าในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามองถึงในเรื่องการเงินไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันได้เงินไหมมันได้เงินแต่คุณอาจจะต้องลงแรงลงเวลาเพราะตำแหน่งการเงินของคุณตอนนี้มันเป็นลาภะอยู่แต่อยากจะแนะนำคุณทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณทำไปนะครับแต่อย่าคาดหวังว่ามันจะต้องได้ผลลัพธ์เท่านี้ได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเงินเท่านั้นคืออย่าไปคาดหวังแต่อยากให้คุณเดินหน้าทำมันเต็มที่ทำให้ดีด้วยเดี๋ยวมันจะได้อะไรที่คุณคาดไม่ถึงนะครับหรืออาจจะได้อะไรที่มันเซอร์ไพรส์แต่ณวันนี้คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้คุณไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นจะดีกว่าถ้าคุณอยู่ในถิ่นเกิดเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยอย่างที่บอกไว้แต่ถ้าคุณไปอยู่ต่างถิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างประเทศอันนี้ต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ของคุณเนี่ยมันจะได้เกินความคาดหมายและมันก็จะได้ดีด้วยเพราะมันมีตำแหน่งของดาวดวงหนึ่งชื่อว่าดาวอังคารมันคือเรือนลาภะแต่มันตกในเรือนชะตาตรงนี้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณคนที่อยู่ไกลๆจะช่วยเหลือคุณฉะนั้นการที่คุณไปอยู่ไกลไปอยู่สถานที่ที่ไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาเกิดเดิมเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ง่ายขึ้นครับมีตัวช่วยมีคนคอยช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยผลักดันส่งเสริมหรือสนับสนุนในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้อยู่ฉะนั้นการเงินของคุณตอนนี้หาได้ไหมฟันธงว่าหาได้แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็ต้องอดทนให้มันพ้นวิกฤตในช่วงตั้งแต่ เดือนพฤษภานี้หลังพ้น15กรกฎาคมไปแล้ว วงจรชีวิตของคุณน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับหรือถ้าพ้นในช่วงประมาณต้นเดือนกันยาไปแล้วจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ความวุ่นวายที่ดาวราหูมาทับลัคนาของคุณเนี่ยมันจะ drop ลงมันจะ soft ลงมันจะนิ่งขึ้นมันทำให้คุณมีจิตใจที่มันไม่ว้าวุ่นเหมือนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความรักอันนี้ก็ต้องขออธิบาย2ประเด็นความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรักของคุณเนี่ย ช่วงนี้ไม่ดีเลยมีแต่เรื่องครับมีแต่ปัญหาคุยกันไม่กี่คำก็อาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะมีปากมีเสียงความไม่ลงรอยซึ่งกันและกันซึ่งมันไม่ใช่เป็นมาในเดือนพฤษภามันเป็นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นหนักเพราะว่าเรือนชะตาที่เสียเนี่ยมันตกในเรือนชะตาที่เสียหนักเลยทีเดียวฉะนั้นคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตคุณอาจจะมีปัญหาความคิดความเห็นความขัดแย้งไม่ตรงกัน หรือคุณอาจจะมีปัญหาความห่างเหินห่างไกลกัน หรืออาจจะมีมือที่3เข้ามาในชีวิตของครอบครัวคุณก็ได้หรืออาจจะ คู่คุณแฟนคุณมีปัญหาส่วนตัวเช่นปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องเคราะห์ปัญหาเรื่องเจ็บป่วยปัญหาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลมันทำให้คุณต้องเอาความคิดความรู้สึกความ กังวลใจเนี่ยไปตกในเรื่องของคู่ฉะนั้นอยากจะให้คุณทำใจในเรื่องนี้ว่าตอนนี้คุณจะแก้ยังไงจะปรับยังไงมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ขอให้คุณเข้าใจและพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยใจร่มๆนะครับมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นเข้าใจว่าดวงชะตาของแฟนเป็นอย่างนี้อดทนให้ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องขัดแย้งความคิดไม่ลงรอยเนี่ยมันดูแล้วมันเป็นปัญหาที่พอจะแก้ไขได้ก็เอาหูไปนาตาไปไล่หรือเอาหูทวนลมไปเลยนะครับอย่าไป ตอบข้อโต้แย้งหรืออย่าไปที่จะต้องประหัตประหารกันจะต้องไปต่อล้อต่อเถียงกันอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักในระยะยาวนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆคุณก็อาจจะต้องมองด้วยเหตุและผลถ้าห่างเหินห่างไกลกันโอเคด้วยปัญหาของตัวเรากับตัวแฟนเนี่ยอยู่กันคนละที่ปัญหาเรื่องนี้มีก็ทำใจร่มๆเท่านั้นเองหรือถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของแฟนก็พยายามทำบุญเยอะๆหรือพยายามที่จะดูแลแฟนให้ดีที่สุดนะครับหลังจากพ้น15กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องนี้น่าจะจบลงหรือน่าจะคลี่คลายลงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคู่เป็นเรื่องเป็นราวเริ่มต้นที่จะคบเริ่มต้นที่จะคุยเริ่มต้นที่จะศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วแต่ปัญหาตอนเนี้ย มันเหมือนรู้สึกว่ามันจูนไม่ติดมันไปต่อไม่ได้มันมีความไม่ลงรอยในบางเรื่องมันมีความคิดเห็นขัดแย้งไปคนละทิศคนละทางอยากจะให้คุณเข้าใจแล้วก็อยากจะให้คุณใช้สตินิดนึงถ้าคุณคิดว่าคนปัจจุบันที่คุณเริ่มต้นคบเริ่มต้นคุยเริ่มต้นศึกษาเป็นคนพิเศษกว่าคนอื่นๆที่ผ่านมาอยากจะให้คุณอดทนอีกสักนิดหนึ่งนะครับคุยกันให้น้อยหรืออย่ามีข้อขัดแย้งในเรื่องใดนะครับคือ อย่างที่บอกก็คือนิ่งเอาไว้แล้วก็สงบปากสงบคำเอาไว้ใช้เหตุใช้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าไปต่อล้อต่อเถียงเอาแต่อารมณ์เป็นตัวตั้ง ยังไงไปไม่รอดแน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้อย่างที่ผมแนะนำเดี๋ยวหลังจากพ้น 15 กรกฎาคมไปแล้ว ปัญหาความรักของคุณเนี่ยมันจะกลับมาดีเหมือนเดิม หรือจะไปต่อได้มากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป ฉะนั้นวันนี้อยากให้คุณเข้าใจในเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวที่สุดคุณก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ต้องเรียนให้ฟังว่าตำแหน่งโชคลาภมีไหมมีนะครับ แต่โชคลาภเนี่ยคุณอย่าคาดหวังว่าคุณจะต้องถูกหวยรางวัลที่ 1 คุณจะต้องได้เงิน 6 หลัก 7 หลักในช่วงนี้ แต่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ทำตัวปกติใช้ชีวิตปกติ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันมีอยู่ 2 ส่วน คือส่วนแรกคือจะได้โชคลาภจากคนที่อยู่ไกล 2 จะได้โชคลาภจากคนที่มีอายุมากกว่า ฉะนั้น 2 ส่วนเนี้ยคุณลองอดทนรอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้เข้ามาอย่างแน่นอนและน่าจะได้ภายในช่วงระยะเวลาที่ผมกำหนดไว้ด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพ คือช่วงนี้ไม่ห่วงสุขภาพของคุณเอง เพราะว่าตำแหน่งของคุณน่าจะอยู่ในเรือนชะตาที่ดีไม่เสียหาย แล้วก็มีกำลังที่ดีด้วยนะเพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แต่ว่าคุณอาจจะสองจิตสองใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้มีผลเสียต่อตัวของคุณเรื่องสุขภาพของคุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าจะต้องระวังก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบช่องท้องกระเพาะลำไส้กรดไหลย้อนหรือปัญหาเกี่ยวกับร้อนในในปากนะครับ แค่นั้นเองแต่ไม่ได้มีผลเสียต่อตัวเองแต่อย่างใดนะครับ เอาละท้ายนี้แล้ว อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปในครั้งนี้แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรืออยากจะดูดวงสามารถที่จะโทรเข้ามาคุยสายสดๆเลยกับผมได้ที่หมายเลข 0615485505 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0992129463 นะครับ มีค่าครูด้วยแต่รับรองว่าละเอียดและแม่นยำชัดเจนแน่นอน ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ